ตอนนี้นะครับเรื่องที่เกิดว่าเออเป็นดราม่าอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะเรื่องของนายกสองคนสามคนอ่าซึ่งณขณะนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มีกระแสอยู่แล้วว่าเอ้ยจริงๆนายกรัฐมนตรีเนี่ยตกลงว่ามีกี่คนกันแน่ตกลงจะเป็นคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะพอคุณทักษิณออกมานะครับจากการได้พักโทษเนาะอ่ะก็กลายเป็นนายกมีสามคนละเออแต่ว่าปกติเนี่ยเรื่องในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นกับพรรคอื่นนะครับก็ผมว่าก็มีดราม่าไม่แพ้กันแต่ว่าก็คงไม่ได้แบบมี issue แบบว่าจะมีนายก สองสาม คนเหมือนพรรคเพื่อไทยเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะว่าเป็นหนึ่งในศูนย์รวมของความเป็นพรรคเพื่อไทยจริงๆอ่ะขนาดว่าช่วงที่นายกยิ่งลักษณ์นะครับดำรงตำแหน่งอยู่คุณทักษิณชื่อก็มีบทบาทมาโดยตลอดซึ่งณขณะนี้เนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่ว่าเขาก็มีการตอบอะไรกันไปปกตินะครับ ย้อนกลับมาถ้าสมมติว่าเป็นพรรคก้าวไกลจะมีดราม่านี้ไหมก็มีนะครับก็คุณธนาธรอาจจะเป็นนายกคนที่สองอ่ะถ้าสมมติว่าคุณพิธาได้เป็นนายก ถามว่าพรรคอื่นไม่ไม่มีหรอมีสมมุติว่าภูมิใจไทยได้นะครับคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะอ่ะก็ มีอีกคุณเนวินเป็นรัฐมนตรีคนที่สองนายกอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันก็มีหมดแหละทุกพรรคเพียงแต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยความยึดโยงกับคุณทักษิณเนี่ยเออมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่าจะโดนตั้งคำถามในลักษณะดังกล่าวแต่ว่าเราก็มองว่าเออมันก็เป็นเรื่องปกติของการเมืองนะครับว่าในหนึ่งพรรคการเมืองเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า คนที่ร่วมก่อตั้งกันมาเยอะเออมันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่จะต้องโดนตั้งคำถามในลักษณะดังกล่าว